ยืนนี่มายืนนี่ มานี่
โอ้ต้องบอกว่า ครั้งก่อนว่ามันแล้วครั้งนี้มันกว่าอีก โอ้โห
หายใจไม่ทันบังครับ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่เทคโอ้โหต้องบอกว่าแพ้ชนะแบบนี้ไม่มีใครว่าแน่นอนครับ
โอ้บังตื้อเหลือเกิน ระบบหายใจเรายังไม่โอเคเท่าไหร่
เป็นเพราะ
แล้วเราไปเร่งช่วงยกสองเอาเขาอยู่ด้วย
แผ่วแผ่ว ใช่ใช่ใช่
เป็นเพราะหยุดไปนานไหมพี่
ก็เกี่ยวครับ
มีผล
ระบบหายใจ
ต่อยสุดยอดแล้วลูก
แต่ว่าสามยกนี่บรรยากาศได้
ไม่มีใครว่าไม่มีใครว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
เปรียบตลอดเลยครับ คิดว่า
แผ่วแผ่ว
จุดไหนเป็นที่ทำให้แพ้เนี่ยพี่เทค
ก็น่าจะเร่งไม่ขึ้นนะครับแล้วหยุดนานด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ความเหลือ พอบังสันเร่งมายกสี่เราก็อยากจะเร่งใจเราอยากจะเร่งแต่ว่า ขามันไม่ค่อยไป
ขาไม่ไป
ร่างกายไม่ค่อยไป
เพราะเราหยุดไปนานด้วยใช่ไหมเพราะว่าสองไฟต์นี่สนุกดุเดือดคิดว่าจะมีภาคสามไหม
ก็มีส่วน ใช่ครับ น่าจะมีครับน่าจะมีภาคสาม
ตอนนี้1-1
ตอนนี้สกอร์เสมอกันแล้ว 1-1มีโอกาสก็อยากมีภาคสาม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
ก็ 139 38 ได้ก็ได้อยู่
นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่บางสันมาแล้วครับโอ้โหนี่
มาแล้ว
ขาเจ็บตั้งแต่ยกแรกแล้ว
ครับ
โอ้ทนชิบหายเลยบาง
นี่ครับ
นี่ก็ทนเหมือนกัน
ทน
สุดยอดสุดยอดสู้ต่อไป
โอ้ ครับ ครับบาง
นักสู้ก็สู้ต่อไปเหรอ
ถูกต้องแล้วบางถูกต้องแล้วยินดีด้วยบางยินดีด้วย
ครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยครับบาง
ขอบคุณมากสู้ต่อไปนะเป็นกำลังใจ
นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของ
ครับ
เหมือนเดิม
ทั้งคู่ครับ
ครับ
ครับผมโอเคครับ
คู่นี้มีการหอมแก้มตลอดครับเจอกันต้องหอม
โอเคครับ
ครับ
แก้มตลอด
เอาวันเทคฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ตามเชียร์วันนี้หน่อยครับ
ครับก็ขอโทษ FC ที่ทำให้ผิดหวังวันนี้ครับ ไฟหน้าคงจะดีกว่านี้ครับเพราะว่าหยุด ไปนานเรือไปนาน
ครับผม
ใจอยากจะเร่ง แต่ว่าไม่ไหวขาไม่ค่อยโยกแขนไม่ค่อยมีกำลัง
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับบังเทคครับผมครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่นะครับต้องบอกว่า
บัง
ไม่เคยต้นมายุดกันนะ
ถ่ายที่
ถือเนี่ย
เสกสรรเนี่ยเยอะแยะเลยครับ
มองกองพี่ครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ ไปเลยวิ่งกันนะครับบังคับเลยวิ่ง
<laughs>
โอ้ต้องบอกว่า
บัง ดัน
กลับมาเกิดแล้ว
เป็นไงบ้างครับโอ้โห
เกิดได้สักทีก็ดีใจครับผม
เห็นว่า
น้องก็มาแข็งแรงมากครับ ก็ต้องชื่นชมน้องเขาด้วยที่มาสู้แบบ สุดชีวิตเหมือนกันครับต่างคนก็ต่างสู้ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณ กำลังใจครับที่เชียร์ผมวันนี้ผมก็แจ้งเกิดสักทีครับผมครับก็แจ้งเกิดได้แล้วก็ต้องขอบคุณ FC แฟนคลับแล้วก็ทีมงานทุกคนครับผม แล้วก็ ขอบคุณทีมงานที่อัดฉีดมาประมาณ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับอาทิตย์
70,000ได้ครับ
70,000เห็นบางว่าเจ็บขาตั้งแต่ยกแรก
ใช่ครับผม
แต่ว่ายังดูเหมือน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ครับผมก็
เดิน
เจ็บขามันแบบจี๊ดๆแต่ว่าก็ยังยืนอยู่ได้
บางคิดว่าจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้ชนะวันนี้อยู่ที่จังหวะไหนบ้าง
เข่าด้วยครับแล้วก็ศอกเราด้วยครับ แล้วก็โดนเหมือนกันครับก็เป็นหัวเนี่ยแตก
ช่วง
ครับ
สนุกดุเดือด
แล้วก็มาได้ลูกศอกกับเข่าครับ
สนุกดุเดือดทั้งสองไฟต์บางคิดว่ามีไฟต์สามไหมครับตอนนี้สกอร์เสมอกัน1-1
น่าจะถ้าไปถามก็ใครจัดคู่นี้ก็จัดได้อยู่แล้วครับผม
เพราะว่า
ก็ต่อยกันสนุกสูสีครับผม
ตอนนี้ร่างกายบังเป็นไงบ้างครับ จากที่ชก
ร่างกายก็
ไฟต์นี้ครับ
ผมก็พูดจากใจครับร่างกายผมก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็เราก็โดนแล้วก็มีเจ็บมีสะดุ้ง กายเหมือนเมื่อก่อนมันธรรมดาเพราะเราก็ผ่าน มวยมาเนี่ยผมก็ผ่าน วงการมวยมา20 กว่าปีแล้วที่ยืนอยู่บนผืนผ้าใบนะครับ ก็ผม ร่างกายเราก็ไม่เหมือนเดิมโรยราก็ตามอายุครับผม
แล้วก็ชกเจ็บแบบนี้ทุกไฟต์อะบังคิดว่าจะยืนระยะอีกได้กี่ปีกี่ไฟต์ครับ
ก็ไม่กี่ไฟก็ แขวนนวมนะครับตอนนี้ก็ หาลู่ทางอยู่ครับว่าไปสอนมวยที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ระหว่างรอดำเนินการดำเนินเรื่องก็ชกได้ก็ยังชกอยู่
ใช่ใช่ ไม่แน่ก็ต่อยที่ไอร์แลนด์เนี่ยครับก็จะเดินทางไป ประเทศญี่ปุ่นเดือนพฤษภาครับ
คือมีรายการโปรแกรมล่วงหน้ารอแล้ว
ใช่
แลนด์23 เมษา
ใช่ครับไอร์แลนด์ที่3 เมษายน
วันนี้คนให้กำลังใจบังเยอะเลยครับบัง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ผมก็แจ้งเกิดได้สักทีครับก็ดีใจครับดีใจมากครับผม
ครับผมยินดีด้วยครับผมบังครับ
ขอบคุณครับ